เออไอเขียนไม่ยากหรอกแม่จะไป
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวปลาครับ
ตอนย่าไปส่งย่า
อยู่น้ำพองนอกนะครับ
เอาส่งแม่
บรรยากาศดีนะครับ มาแล้วครับ
นี่ไม่ได้ตกธรรมดาสาดเลยนะ
นี่ครับผม
เอาอยู่เว้ยบอกเลย
อันนี้คือยำรวม อันนี้คือ บะหมี่
เนี่ยตั้งเป็นสำนักแนวซิกแซกเอาสลับไปฟ้า
ต้มยำปลานะครับ
มันไปไหน
เดี๋ยวลองกินกัน
แต่งร้านไปไหนคะ
น้ำตาลเข้าไป
ป่านี่แหละฝนตกทุกวันเนาะ ไม่มีวันหยุดเลย
พริก ผมชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดๆหน่อย น้ำปลานิดหน่อย
ก๋วยเตี๋ยว90กับ120 55
ชิมดูครับ ว้าว
เอาที่โอนไหมหรือจะเอาเงินสด
โอนมากถ้าโอนมากก็เอาเบอร์ไปโทร
198นะแม่
แม่รู้อยู่
แม่บอกเลยเบอร์โทรนั่นแหละโอเคเหรอ
แซ่บครับ ยำครับยำ
คือมันไม่ต้องมาเปลืองต้องน้ำล้างถ้วยนะ มันใช้ได้ตลอด
มีเส้นปลา
จะให้เขามาล่าง
เกี๊ยวปลา
แซ่บ
ครับแซ่บ
เรื่องยานก็เลยไปคณะนี้ เวลามีข้อมูลอะไรอ่ะไม่เคยบอกให้ฟังเลยแต่ทุกอย่างที่เป็นของทำ ต้องรู้ทั้งหมด ข้อมูลทุกอย่างที่ พี่เขาไปเห็นคนที่โชว์มันบอ ที่ข้อมูลของที่มันจะไปสอบข้างนอก อยากรู้ทุกอย่าง แต่แบบของโรงเรียน เก็บเจ้าของไว้บ่บอกฟัง
ผู้ใดท่านได้เคยกินก็มาลองเบิ่งนะครับเด้อ อยู่น้ำพองนอกแถวๆอยู่โรงเรียนมนตรีครับผม ผมขออนุญาตไปกินก่อนครับ
มันจะเงียบนะ เครียดเลยอ่ะ ทำไมเพื่อนเราไม่เงินเธอด้วยล่ะ